ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สามสิบหก ทีมลงเล่นครบ แปด แมตช์ทั้ง สามสิบหก ทีมแล้วนะคะ และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ หงส์แดงลิเวอร์พูลก็ลงเล่นกับ พี เอส วี ค่ะ ก่อนเกมลิเวอร์พูลนะคะ ก็มีการ drop ผู้เล่นหลายคนรวมถึงมีผู้เล่นตัวหลักถึง เก้า คนนะคะ ที่ไม่ได้เดินทางไปกับทีมในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อาร์เนอร์สล็อตก็เลือก drop นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโมซาลาห์ เฟอร์จิล ฟานไดค์ เทรนต์ อลิสันเบเกอร์ ลุยดิอาส เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีอีกหลายคน ส่วนคนที่ลงเล่นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ ก็จะมีเฟเดริโก เคซ่า ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนะคะ ก็ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล นอกจากนี้ค่ะก็เป็นในส่วนพวกวาตารุเอนโด เควินคอร์เฮอร์นะคะ ที่นำทัพรวมถึงโคดี้กักโป เด็กเก่า พี เอส วี ด้วย แล้วก็เมื่อคืนทำประตูด้วยนะคะแต่ถึงแม้ว่าในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ หงส์แดงลิเวอร์พูลจะพ่ายต่อ พี เอส วี ไปที่ สาม ประตูต่อ สอง แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเข้าไปสู่รอบต่อไป ซึ่งเป็นรอบ สิบหก ทีมด้วยการเป็นแชมป์ ทีนี้เราไปดูโฉมหน้าของ แปด ทีมที่ดีที่สุดที่ได้เข้าไปรอในรอบ สิบหก ทีมกันหน่อยค่ะว่ามีทีมไหนบ้าง อันดับที่หนึ่งได้แก่หงส์แดงลิเวอร์พูล อันดับที่สอง บาร์เซโลนา อันดับที่สาม อาร์เซนอล อันดับที่สี่ อินเตอร์มิลาน อันดับที่ห้า แอตเลติโกมาดริด อันดับที่หก เรเวอร์คูเซน อันดับที่เจ็ด ลิว และอันดับที่แปด ได้แก่ แอสตันวิลล่า ซึ่ง สาม ใน แปด นี้เป็นทีมจากอังกฤษนะคะ และนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ยูฟ่าได้มีการแข่งขันระบบลีกในรอบ สามสิบหก ทีม และนี่เป็นการแข่งขันครั้งแรกนะคะ ที่มีการปรับจาก สามสิบสอง มาเป็น สามสิบหก ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าย้อนไปในการแข่งขันแบบ สามสิบสอง ทีมนะคะ อันนั้นเราเล่นแบบโถนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาทีมที่ดีที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีม แต่รอบนี้ค่ะต้องบอกว่าแข่งแบบระบบลีกเลย นอกจากว่าแมตช์การแข่งขันจะเพิ่มแล้วนะคะ นี่เป็นการแข่งที่ไม่ซ้ำทีมเล่นเย่าเยือนแบบไม่ซ้ำทีม นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของเงินรางวัลที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย การแข่งขันแบบระบบลีกในรอบ สามสิบหก ทีมนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าข้อดีคือเงินรางวัลเพิ่มมากขึ้น แต่ข้อเสียเลยนะคะ คือทีมที่จบอันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยจะต้องไปเพลย์ออฟกันอีก เพื่อที่จะหาอีก แปด ทีมที่ดีที่สุดเข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีม ซึ่งมี แปด ทีมแรกที่รออยู่แล้ว นี่คือแผนผังคร่าวๆนะคะของทีมที่จะต้องลงเล่นในรอบ เพลย์ออฟ และทุกคนเห็นไหมคะ ลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาอยู่ข้างกัน หลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วตกใจว่าอุ๊ย ลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาเนี่ยจะต้องเตะกันในรอบ สิบหก ทีมเลยเหรอ มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่นะคะ ฝั่งขวาคือฝั่งที่ติ๊กอยู่เนี่ยคือทีมที่เป็นทีมวางนะคะ จะยังไม่เจอกันในรอบ สิบหก ทีม ทีมวาง แปด ทีมแรกก็คืออ่ะมีลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา ริล แอสตันวิลล่า มีแอตเลติโกมาดริด มีอินเตอร์มิลานค่ะ มีอาร์เซนอลรวมถึงมีเรเวคูเซนนี่คือเรียกว่า แปด ทีมวางนะคะ ที่พวกเขาเนี่ยจะยังไม่เจอกันในรอบนี้และยังไม่เจอกันในรอบ แปด ทีมด้วยนะคะ พวกเขาอาจจะเจอกันในรอบที่ลึกที่สุดค่ะ อาจจะเป็นรอบรองหรือเป็นรอบชิงไปเลย ส่วนทีมนะคะ อันดับที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยคือฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะ พวกเขาเนี่ยจะต้องไปจับฉลากเพลย์ออฟกัน และแน่นอนค่ะว่าในรอบ สิบหก ทีมถามว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจะเจอใครบ้าง ลิเวอร์พูลค่ะมีโอกาสจะเจอโมนาโก มีโอกาสจะเจอแบรด มีโอกาสจะเจอปารีสแซงต์แชร์กแมง รวมถึงมีโอกาสจะเจอเบนฟิก้า นี่คือ สี่ ทีมนะคะ บนนะ สี่ ทีมบนที่ลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนามีโอกาสเจอ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าทั้งสองทีมทั้งบาร์เซโลนาพวกแบบ แปด ทีมวางทีมแรกเนี่ยจะต้องเจอกับใคร จะรู้ว่า แปด ทีมวางเนี่ยจะเจอกันกับใครเมื่อไหร่ คือจะต้องรออาการแข่งขันในรอบ เพลย์ออฟ เนี่ยจบลงไปก่อน และไปจับฉลากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงตอนนั้นค่ะ ถึงจะรู้ว่าพวก แปด ทีมวางเนี่ยจะต้องเจอกับอีก แปด ทีมที่ตามมาเนี่ยคือใครบ้าง แต่สิ่งที่น่าสนใจในรอบ เพลย์ออฟ ค่ะ ในรอบ เพลย์ออฟ นี้นะคะ มีบิ๊กแมตช์เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ ค่ะ จะต้องเจอ เรอัลมาดริด ไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกทีมใดทีมหนึ่ง ทุกคนอาจจะเห็นว่าในกลุ่มนี้นะคะ จะมีทีมที่แปลกมานั่นก็คือเซลติกโผล่มาอยู่หนึ่งทีม เรียกได้ว่าเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในในกลุ่มนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่เหลือก็จะเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ เรอัลมาดริด รวมถึงบาเยิร์นมิวนิก หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยอยากจบแบบอาร์เซนอล หรืออยากจบแบบทางด้านของแอสตันวิลล่าจังเลย จะเจอกับทีมที่ไม่ได้ยากมาก ทุกคนเห็นไหมคะ อยู่บนหัวติ๊กนี้นะคะ คืออีกฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งที่แอสตันวิลล่าจะต้องเจอในรอบ สิบหก ทีม มีโอกาสจะต้องเจอนะ ก็คืออาจจะเจอ Sporting Lisbon คลับบูธ อตาลันตา รวมถึง โบรุเซีย ดอร์ทมุนด์ ซึ่งในกลุ่มนี้ค่ะ ทีมที่อาจจะดุที่สุดดูเหมือนว่าจะเป็น โบรุเซีย ดอร์ทมุนด์ ในขณะเดียวกันค่ะ อาร์เซนอลนะคะ อยู่ตรงช่วงบ่าติ๊กนะ อาร์เซนอลกับอินเตอร์มิลานจะต้องเจอเนี่ย ก็คือจะมีเฟเยนูร์ด ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน รวมถึง พี เอส วี ซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยยังมีความดูหนักกว่ากลุ่มของแอสตันวิลล่ากับริว แน่นอนแล้วว่าหลายๆคนหน้าตาแบบนี้แล้วอ่ะก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้อยากจบกับแอสตันวิลล่าเนี่ยน่าจะเป็นงานที่รู้สึกว่าเบาที่สุดในรอบ สิบหก ทีม และต้องบอกว่าในรอบ สิบหก ทีมนี้ค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็มีโอกาสจะเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าถ้าลิเวอร์พูลนะคะผ่านปารีสแซงต์แชร์กแมงสมมุตินะว่าเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงจริงแล้วผ่านปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้ในรอบ แปด ทีมค่ะลิเวอร์พูลก็จะเจอกับทีมที่ไม่ได้ยากมาก เมื่อทุกคนได้ฟังแบบเมื่อกี้อาจจะรู้สึกว่าอ้าวทำไมที่ถึงบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลแบบบังเอิญโปเชได้เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบ สิบหก ทีม ถ้าหากว่าผ่านไปได้มันจะเป็นงานที่ไม่ได้หนักมากเพราะอะไร เพราะอะไรเนี่ยล่ะคะ ดูนี่เลยนะคะ ตามผังที่ทุกคนเห็นด้านบนนี่คือผังที่ ฝรั่งเขาทำมานะคะว่าทีมไหนมีโอกาสจะเจอใครบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า หนึ่ง ใน หก ที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้เจอในรอบ แปด ทีมได้แก่แอสตันวิลล่านะคะ นี่คือทีมแบบจากประเทศเดียวกันจากลีกเดียวกันก็คือจะเจอกันได้แล้วนะคะ อันดับที่ สอง ค่ะได้แก่รีลอันดับที่ สาม ได้แก่คลับบรูชได้อันดับที่ สี่ ค่ะ ได้แก่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พวกอตาลันตาสปอร์ติ้งลิสบอนนี่คือบรรดา หก ทีมนะคะ หนึ่งใน หก เนี่ยที่ติ๊กไล่มาเมื่อกี้ นี่คือทีมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้เจอในรอบ แปด ทีม ถ้าหากว่าผ่านรอบ สิบหก ทีมไปได้ ก็เรียกได้ว่าสายบนนี้นะคะจะไม่ได้หนักมาก และถ้าหากว่าผ่านในรอบ แปด ทีมไปได้นะคะ ก็จะมาหนักก็คือในรอบ semi-final และก็จะเป็นรอบ final นั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าผ่านไปได้ปีนี้นะคะ ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์หรือทีมไหนเป็นแชมป์เชื่อว่าจะโกยเงินได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลนะ คือลิเวอร์พูลจะโกยเงินได้อย่างมหาศาลมากๆ เพราะว่าในรอบ สามสิบหก ทีมเนี่ยลิเวอร์พูลก็คือชนะไปถึง เจ็ด แมตช์เนี่ยก็คือโกยเงินไปมหาศาลแล้ว ยังไม่รวมเงินในเรื่องของพวกสปอนเซอร์ในเรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอีกนะ เชื่อว่าปีนี้ค่ะเป็นปีที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็อยู่ในสายที่ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะคะ มีโอกาสมากๆที่ลิเวอร์พูลอาจจะทะลุไปถึงรอบรองหรือรอบชิงชนะเลิศเลยก็ว่าได้ค่ะ